สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ ช่วงเช้านะครับ ก่อนที่เรา จะไป on tour ต่อ ก็มาบ้านแม่ฝน เราจะเข้าไปให้แม่ขัน เหยียบที่เหยียบทางเป่าน้ำมนต์พรมน้ำมนต์ ให้กับบ้านแม่ฝนนะครับ นี่คือบริเวณรอบๆบ้านแม่ฝนนะครับนี่ เมื่อคืน เข้ามาตรงนี้แล้วนี่โอ้โหสายไฟ จริงๆแล้วอยากจะมาจอดตรงนี้นะครับมานอนที่นี่แหละแต่มันเข้าไม่ได้อะเนาะ เพราะความจำเป็น <laughs> ตอนนี้แม่ขันก็เดินเข้าไปในบ้านแม่ฝนแล้วนะครับ
ในทุ่งยางก็ได้แม่ที่เขาบ่มีจ้า
โอ้ เจ้าถิ่นก็มารับด้วย <laughs> โอ้มีกล้วยด้วย
ติ๊บเขาบ่มีแต่แม่แต่ทุ่งยางก็ได้จ้ะ
ถุงยางนี่เด้นี่นี่
บ่เป็นหยัง จ้าแต่ทุ่งยางก็ได้
ถุงยางเหรอ บ่ล่ะถุงอันนี้วันนี้แหม่
จ้าถุงมีลาแม่บ่เป็นหยัง
บ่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  ไม่ใช่ มันเอาไปถุงใส่ของฮอด
หวงหวงหวง มันขันห่วงของกินแล้ว <laughs> เจ้าถิ่นห่วงแล้ว เช้านี้เราก็จะมาทำพิธีให้
เออสูอยู่มือเลย สูบ่เคยเห็นดิ
แก่บ้าน แม่ฝนกันนะครับ
เหยียบหัวสูเด้
เป่าปนน้ำมนต์ให้
อย่าดื้ออย่าดื้อ
ได้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะ
ยักสีเลยกัน
เปลี่ยนกัน
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
เออเปลี่ยนกัน
คุณแม่ก็น่ารัก
เด้อ
เอ็นดูแม่ขันมากๆเลย
โอ้ยเก่ง
รักแม่ขันกันทั้งบ้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวถูกไฟใส่เขา
อันนี้ยายจะให้เงิน
โอ้
เอาไหมคะ
คุณยายให้คะแนนอีก
โอ้คุณยายจะให้ตังค์ด้วย
โอ้ ย
โอ้
โอ้ยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อคุณแม่เด้อ
นั่น เก่งเก่ง
เฮงเฮงรวยๆปังๆ ตลอดปีดวงดีตลอดไปนะครับ
สาธุไปใช้เราผู้คนตื่นดึก ก็โทษไป อย่าอยู่เดึกเลยเด้อ
มันแม่นวะหลัง
ว่ากิน
บ่กิน
เออ
ค่ะบ่
ที่ใดที่ใด
<laughs> ไม่กินครับ
แต่ว่าการถ้ากล้วยตัวไหนกินโลนนี่แม่นี่จ้า
ไปข้างหน้าย่าก็เดี๋ยวไปขายคุณเดียว
เออ เออจะไป
อืม นี่ครับ
เอานี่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 เอามานี่
พืชผักสวนครัวของคุณแม่ เยอะแยะมากมาย อยากจะกินอะไร <laughs> มีเต็มไปหมดครับ โอ้ย คนขยันเนาะ
กินว่าของยายยายบ่มียา
นี่ครับ มีแปลงผัก
นั่นแล้ว
เต็มไปหมด
มันดิบอยู่ลูกมันดิบอยู่
เอานี่ก็กิน
เอาเอามันดิบอยู่มันดิบอยู่
ห่อนกระเป๋า
เอาให้เขาดู
จ้า
เอาไปน้ำสัน
เดี๋ยวมันสุกจังค่อยกิน
ห่อนแห้งห่อนแห้งเลยลูก ห่อนอีหลีได้นี่
ฮ้อน
ห่อนอีหลีได้ได้นี่ ห่อนอีหลีได้
นั่น
อ่านตกดินจ้อย
ห่อนอีหลีเลยบ่ได้จับให้ห่อน
แล้วค่อยกินเย็นกัน
เออ เอาไปเย็นๆก่อนจะกิน
เอามันฮ้อนเนาะ
ออกใหม่ๆนี่นะ
ออกจากขวดใช่ไหม มันฮ้อน
มันห่อนแห้ง
ห้องห้อนเนาะเขา
มัน
เออ
ก็ว่า
เออก็ห่อนพอต้อง
ร้อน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 ไม่เอาข้าวแล้ว ร้อน
เอากองไว้หนูข้าไปทั้งหมาข้ามาเรียนเหลือสี่หาหัวจะไปทั้งได้แดด
เออ
<laughs>
กินอยู่บ่
กินจ้ะแม่กิน
เอาไปไว้ใส่ล่ะ
เออ
ของมา
มีมันแก้วด้วย ดูนะ
จะท่วมหลาย
เป็นขี้มันไง
โอ้ยบ่
เออบ่
ขอบคุณหลายๆ
เอาจะเคลียร์หนึ่งเงินซะเนาะ
เออ มาหอดมาถึงแล้วก็ขี้เที่ยเดียวจริง
ได้รูปได้ข้ามก็ดีใจแล้วล่ะ
เออ กอดเลยแม่กอดเลย
ให้เพื่อนให้โชคให้มาแล้วล่ะ
มามากอดกอดเลยแม่กอดเลย
ไก่อยู่ไก่เขา
จ้า
กอดโลด
อยู่
เออกอดเลย
โอ
โอ้ยันหมา
้ย
<laughs> ยันหมากำลัง
ผู้ใหญ่
เอาหยังกินบ่ได้เจ้าของบ่กิน
ตาหมดแล้วหมดแล้ว ปุ่นดึงมาทางปุ่นดึงมาทางปุ่น
เจ้าของบ่กิน
กินให้อยู่
หลักคนสวยด้วยไม่เลย
บ่สนอันนี้เอา
ตัวตัว
โอ้ยแซ่บหลาย
เสียบอะไร
แซ่บหลาย
แตกหลาย มาตั้งพี่มาตั้งพี่บัดนี้มาตั้งพี่พักแม่ที่เมดมาพี่มาตั้งพี่ เออมาตั้งพี่
อันผักบ่กินผักบุ้งก็บ่กิน
บ่
อันผักกาดเขากินมัน
บ่กินแม่บ่กินอีก
เออ
เออ
ยังตั้งใจว่าสิลงผักกาดไว้เพิ่นกิน
เออบ่กินค่ะแม่
บ่ <laughs> อะไร อันนี้ก็แม่นผักกาด
ไม่มี
เอ้ยมาเพื่อแน่แน่ เมาเฮ็ดจังซี่มันแม่นเขาเด้
ไม่มีของอยู่บนรถไง
เปลี่ยนเปลี่ยนตา
ไม่มีค่ะ อาบอยู่ไสนี่
ครับ
ไปทำอะไร ไปห้างไหนปะนี่
นี่จ้ะแม่จะไปบ้านที่ยังสักทีล่ะแต่บ่ทันในเมืองบ้านนั่น
มันยาก
จ้า
เขาขอไปนี่มันมันยากกันแยกไปทางนี้บอกอนามัยมันเป็นผู้สะ
อืม
สัมพุทธัสสะ
ไปแล้วไปเฮ็ดงานก่อน
สัมมันทุภริตโรหเนตังสเนตคทาปาวิจิตจิตตาภาริตังพนามาตุ สัพเพกาเมจารุเปคิริสิขนาตเตจันตริเกวิมาเนทีเปรัเทจคาเมจารุวนาคาเนเคหะมุตุมเหเต ภูมาจยันตุเทวาชนะทลาวิสัยเยยะหะนาคนาหะติขันธาสันติเกนะเทวมุขนาคาเทวสังฆาโตเสตุ ธรรมสวนกาโลยะอิธรรมสวนกาโลยะบ้านของเฮียนของซ่านนี่ก็ดี อันนี้คุณแม่เอาสร้างเหยียบที่เหยียบทางเป่าน้ำมนต์ใส่เฮียนซ่านบ้านซองให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีให้เบิดทุกข์เบิดโศกเบิดโรคเบิดภัยให้ทำมาค้าขึ้นลำลำรวยๆให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อบ้านนี้สิบบ้านจ้าหาบ้านลือเด้อบ้านนี้สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัตว์กิเดียดจันไล่ออกไปนะมือนี้วันนี้แล้วเมื่อเอาคอครอบครัวคุณแม่นี่ไปไว้ป่าหิมพานต์เอาพานเอาคอครอบครัวคุณแม่นี่ไปไว้ป่าหิมะไหวให้ก่อนหาน้ำพานนั้นหายเด้อบัดนี้ใส่สีโหโยยันติงปิติงปิติงปิโสวาเจาะอยากเข้าไปให้กินสาธุ เอาน้ำมันต์กินได้เด้อ ปัดทุกปัดโศกปัดโลกปัดภัยปัดเสนียดจะไล่มีอะไรปัดออกไปให้เบิดให้ได้มีแต่ความสุขความเจริญให้ได้ทำมาค้าขึ้นลำลำรวยๆ ให้ซุ่มให้เย็นคือน้ำคือทา ถึงจะออกเลขก่อน เอาเอาน้ำมันต์ให้แม่เนาะ ครับ ครับสามเทื่อเด้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เอา แห้งรับเข้าไป คือเห็ดก่อยเท่าไหร่ว่ามีแห้งอยู่เด้อ เอาสูงเอาแห้ง
นี่
โอ้ยแง่เลย
เออ อีกเส้นหนึ่งลูก
อาสูเอาอี
พอลงไปเอาลงที่มา
อืมเก็บนะ
เอาออกหมด
เออ
ขอดีขอดีเออ
เอาแห้งยันรถ
โอ้สูขอดีกู
รถหมานเนี่ยนะ
มันมันมัน โลกมันลำลำรวยๆ เอาแห้ง เอาทุกข์เป่าตัวเป่าโลกเป่าไผ่เสนียดจะไล่อยู่ในเป่าไปเมื่อ งานไปมองไหนขอให้เป็นเงินเป็นทอง ทำมาค้าขึ้นลำลำเรื่อยๆ เจ้าขาดปลอดภัยตลอดทุกเส้นทาง โชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้าเงินทองไหลมาสุขภาพสมบูรณ์อีกเท่านึงลูก
อาสู
เออมันหนาว
เอาอี
แห้ง ยันรถหนาว ก็
เออมันหนาว
เอาจาน
คือบ่เฮา
<laughs> มือขึ้น มือขึ้นขี้ดินหลาย ยามมือเช้าขี้ดินบ่มี
ปากห้อยมันเป็นยังไงปากห้อย
สวยทั้งคู่ ครอบครัวน่ารักครับนี่ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อคุณแม่เด้อให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวย
ตัดเอาไปให้กล้วย ถ้าในพวกอื่นกล้วยนะ
เที่ยวหอผู้สาวกับบ้านนะพี่
ได้หรอ
ผู้สาวอะไร สาวอะไร
โอ้ยังมาหนองมีเมียแล้วยังมา
เดี๋ยว ค่อยเจอกันใหม่
จ้า
ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ไม่มีหมดแล้ว
สวัสดีครับผม